สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมเข้ามาในป่าติดชายแดนพม่านะครับ ผมจะ ไปหาลุงผมคนหนึ่งนะ ลุงผมอาศัยอยู่ในกระต๊อบกลางป่าพี่นะครับ แกก็เป็นคนที่ เอ่อไม่ชอบสังคมเท่าไหร่นะ ชอบใช้ชีวิตในป่านะครับ แกก็เลยมาสร้างกระต๊อบไว้ในป่าอยู่คนเดียวนะครับผม ผมก็ไม่ได้มาเยี่ยมแกนานแล้วนะครับ วันนี้เราจะเข้าไปเยี่ยมแกกัน ไป ป่าที่ผมมาวันนี้ก็จะเป็นป่าป่าไผ่นะครับทุกคน ผมคิดว่าใกล้จะถึงแล้วแหละกระต๊อบลุงผม ผมก็ได้ เอาข้าวสารมาให้แกด้วยนะห้ากิโลนะครับ แต่ผมน่าจะอยู่แถวๆนี้นะพี่นะ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย กระต๊อบร้างไปแล้วเหรอพี่ ตอนนี้กระต๊อบร้างไปแล้วนะครับ ไม้ไผ่เต็มเลยพี่ตรงนี้ เขาก็ไม่ได้บอกผมด้วยนะว่ากระต๊อบเขาพังไปแล้ว เขาอาจจะย้ายไปทำกระต๊อบที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ แต่วันก่อนเขาเข้ามาในเมืองผมยังได้คุยกับเขาอยู่นะ บอกว่าจะเข้ามาเยี่ยมหาเขา นะครับ วันนี้เข้ามาก็ปรากฏว่ากระต๊อบพังไปแล้ว แกอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่น ที่แห่งใหม่สักที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองหาดูพี่ ลองเดินไปข้างหน้าอีกนิด บางทีแกอาจจะย้ายจุดเฉยๆ อาจจะมีต้นไม้ใหญ่ล้มลงมาทับกระต๊อบแกแล้วกระต๊อบแกพังก็ได้ แกอาจจะย้ายไปปลูกไม่ไกลจากตรงนี้หรอก เดี๋ยวไปหาดูกันนะครับ กอไผ่พวกนี้นี่ใหญ่มากพี่ อายุนี่ น่าจะหลายสิบปีนะครับผม ถ้ารื้อนี่รื้อยากมากนะ จะเข้าไปฟันอะไรเงี้ยฟันยาก มีทางเดียวนะครับทุกคน ถ้าจะรื้อกอไผ่แบบนี้ต้องเผาทิ้งเท่านั้นนะครับ นี่เถาวัลย์อะไรไม่รู้นะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย มันคล้ายๆไอ้เถาอันนั้นนะพี่ที่เขาลูกเขาเรียกว่าลูกองุ่นป่านะดูทรงแล้วคล้ายๆนั่นเนี่ย เราเดินตามทางนะตรงนี้เหมือนจะยังมีทาง ตรงนี้ก็มีทางมาวะ กินไม่ได้หรอก ปะมันมีทางตรงนี้นะครับ เราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆเนาะ ป่าแห่งนี้ยุงเยอะมาก ผมมาเจอหน่อไม้ หน่อไม้มันมีหลายชนิดนะครับทุกคนนะนี่เป็นหน่อไม้หนามหน่อไม้ลวกปะ นะครับเป็นไผ่ลวก ไผ่ที่มันมีหนามอ่ะทุกคนนะแบบนี้ก็กินได้นะพี่นะไม่ขมนะครับ มัน โอ้แต่กลิ่นเหม็นมากเลยตรงนี้ แต่เนื้อในเขาอร่อยนะครับ วิธีการปอกหน่อไม้ผมก็ปอกแบบนี้พี่ แข็ง ไม่มีลมสักแอะเลยทุกคนนะ บรรยากาศในป่าแห่งนี้ นี่ทุกคนปอกออกมาก็เหลือชิ้นแค่นี้นะครับ เงียบมากพี่ป่าแห่งนี้ ผมได้ยินแต่เสียงยุงบินว่อนหูผมไปหมดเลย ผมจะเดินไปดูด้านบนอีกแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ถ้า ผมไม่เห็นมีร่องรอยของ เอ่อคนอาศัยอยู่ผมก็จะออกเดินทางออกจากป่าแห่งนี้แล้วนะครับ ต้องระวังสัตว์ป่าพี่มาในป่าลึกแล้วมาคนเดียวแบบนี้นะครับ ไอ้พวกหมีอะไรเงี้ย มันซุ่มอยู่หลังต้นไม้พี่ นะ ถ้าบางทีเราบังเอิญไปจ้าเหจ้าเอกับมันมันตะปบเราเลยนะพี่นะ มันตบหน้าเราเลยได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นความอันตรายของการเดินป่าพี่ ไป หอยพวกนี้ผมคิดว่ามันน่าจะโดนกินนะพี่นะ น่าจะโดนสัตว์ชนิดอื่นกิน อาจจะมดอะไรก็ตามนะครับ แหล่งน้ำไม่มีพี่ นี่ก็เป็นร่องห้วยนะทุกคน นี่เป็นร่องห้วยนะครับ แต่ไม่มีน้ำอ่ะ ผมเข้ามาในป่าแห่งนี้ลึกมากๆนะครับทุกคนนะ ผมไม่เจอแหล่งน้ำไม่เจอน้ำเลยนะครับ ถ้าที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็มีคนพี่ ผมจะให้ทุกคนดูผักชนิดหนึ่งนะ ผักชนิดนี้มีหนามนะครับผม เอ่อ คล้ายๆต้นส้มปอยแหละพี่ นะครับ ไม่ต่างจากส้มปอยเท่าไหร่ สามารถกินได้นะพี่นะ กินตรงไหนเราก็จะกินช่วงยอดอ่อนๆของเขาตรงนี้ ตัดไปตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็ใบของเขาก็เอาออก ใส่หม้อนะครับทุกคน แกงใส่ปลาก็ทำได้นะครับ นี่ต้นของเขา นี่ของป่าเหมือนกันพี่สามารถพบได้ในป่า คล้ายๆส้มปอยเลยพี่นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เหมือนผมเจอหลังคานะครับผม หลังคามุงด้วยใบจาก อาจจะเป็นบ้านคนนะครับ อาจจะเป็นบ้านลุงผมหรือเปล่า มาสร้างไว้นะ แต่ผมไม่รู้อ่ะพี่ นู่น บ้านใครก็ไม่รู้นะทุกคนนะ แต่สร้างโอ้โห แทบไม่มีทางเข้าทางออกเลย ตอนนี้ผมยังไม่กล้าเข้าไปเท่าไหร่นะครับ บันไดอยู่ทางนี้นะ แต่ทางเข้ามันรกนะวะเหมือนจะไม่มีคนอยู่ด้วยนะครับ ไป ถ้าไม่มีคนอยู่เราเดินไปสำรวจก็พอแล้ว ไม่มีนะวะ มีคนอยู่ เอาพัตติ มามือแล ถามว่าลุงทำอะไร ทำไมลุงผมยาวอะ ผมยาวนะวะพี่ ตอนนี้ไม่ใช่ลุงผมนะ ไม่ใช่ผู้ชายนะ เป็นผู้หญิงนะครับ ผมคุยกับเขาเขาไม่คุยกับผมเลยอะเอาเงมือมามือแล ผมถามว่าน้าทำอะไร ทุกคนครับ เขากินของดิบ มันเหมือนว่าเขากินของดิบนะ ผมไม่รู้จักด้วย ผมคิดว่าผมไม่ควรจะเข้าไปยุ่งกับเขาหรอกนะ โอเค ก็ปล่อยเขาไปนะทุกคนนะ ผมหาทางอื่นไปดีกว่า หาทางกลับบ้านของผมดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มันรกว่ะ กลับไปทางเดิมก็ได้ น้ำเต็มเลย เอ้ย ไป เดี๋ยวหาทางออกก่อนนะครับทุกคนครับ ไม่เข้าไปยุ่งกับเขาดีกว่าเนาะ อันตราย ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าด้วยเป็นใครนะครับ เมียลุงวะเมียลุงก็ไม่น่าจะใช่ อาจจะไม่ใช่กระต๊อบของลุงผมหรอก เขาอาจจะไปสร้างที่อื่นนะ ที่ที่มีน้ำนะครับ นี่แม่งน้ำก็ไม่มีพี่ น้ำไม่มีมันกินน้ำกันยังไงอะ กระต๊อบของใครผมไม่รู้พี่ แต่ไม่ใช่ของลุงผมหรอก ทุกคนครับ ผมจะเอากล้องเก็บใส่กระเป๋าก่อนนะ เดี๋ยวปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมเจอลุงผมแล้วยังไง ผมจะเปิดคลิปอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคน ขอเก็บเข้าเก็บกล้องเข้ากระเป๋าก่อนจะได้ไว ผมระแวงไอ้ข้างหลังด้วย เดี๋ยวตามผมมาอีก